ผมเข้าใจเข้าใจในความต้องการของท่าน รัฐบาลพยายามจะทำอย่างเต็มที่ในการให้ทุกคนมีความสุข นะอย่างทั่วถึงนะทั่วถึงปัญหาต่างๆที่มันซ้ำซากยาวนานก็ต้องแก้ไข มันอาจจะไม่สำเร็จภายในครั้งเดียวแต่มันก็ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆทุกวันทุกกิจกรรม ไม่ใช่ไปกี่ทีกี่ทีก็ซ้ำมันของเดิมมาแหละนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้เราก็ทำมาเยอะพอสมควรวันนี้ก็มารับเรื่องนี้ต่อไปนะว่าจะต้องทำ เพราะสำคัญทุกเรื่องนะครับ เราจะต้องร่วมมือกันบูรณาการกันอย่างไรนะครับที่ผ่านมานั้นสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้วร่วมกันคืออะไร ผ่านพ้นโควิดมาด้วยกันใช่ไหม เออแต่ก่อนที่ไม่ค่อยบ่นแล้ว สะพานไม่ค่อยมีเรือวิ่งก่อช้าเพราะไปไหนไม่ได้โควิดมาไง วันนี้พอโควิดไปแล้วเอาใหญ่แล้วครับเนี่ยมันต้องมีสะพานมันต้องมีตรงนี้เห็นใจ อะไรนะ ทำได้ มันต้องได้เลยเนาะ มันต้องได้ ถ้าได้ทำนะ <laughs> ก็ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกลัวหรอกนะ วันนี้มารับฟังความเดือดร้อนก็อ่านเอกสารมาด้วยฟังท่านรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยรัฐมนตรีสาธารณสุขคนใต้อยู่แล้วด้วยเนี่ยแล้วมาฟังท่านนายกนายกต่างทั้งหมดเนี่ยโอ้ย มันมีงานค้างอีกตมเลยนะฮะ เรื่องการเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียวันนี้ก็มีอยู่หลายด้านด้วยกัน แล้วก็เป็นกังวลเรื่องด่านเรื่องต่างๆเหล่านี้ถนนเส้นทางเชื่อมด่านเรากับเขาอีกใช่ไหม แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยมันคือ วันนี้เราก็มองในรูปในรูปของแต่ละภาค การเชื่อมต่อเชื่อมโยงแต่ละภาคจะเป็นอย่างไรภาคใต้มันก็เชื่อมโยงกับใครต่างประเทศก็ไปมาเลเซียใช่ไหมทางรถไฟรถไฟทางคู่รถไฟสายสงขลาไปปะดังเบซาโน่นแล้วไปมาเลโน่น นะนี่คือแผนระยะยาวที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ ทางกายภาพเรื่องการขนส่ง นะในทุกมิตินั่นแหละ ในส่วนของ เอ่อ การขนส่งวันนี้เป็นหัวใจของการพัฒนานี่คือที่ขอเมื่อกี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันถูกไหมล่ะเพราะมันหัวใจของพวกเขาถึงโอกาสที่เธอจะข้ามไปโน่นไปไปมหาสู่ไปเยี่ยมญาติไปขายของไปอะไรแบบไปกลับใช่ไหมเพิ่มรายได้ไงนั่นแหละคือโอกาสของท่านการค้าเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคการศึกษา สาธารณูปโภคกับเมื่อกี้หมอไหมหมอหมอ มีขอ ร้อยยี่สิบห้าล้านเมื่อกี้ฟังไปแบบ ฉันจำได้หมดนะตัวเลขเมื่อกี้เนี่ยร้อยร้อยยี่สิบสองร้อย ตัวเลขนี้เจอทุกวันนะอะไรที่ทำได้เราก็ทำให้แล้วก็ปลดไปไอ้นี่เข้าแผนไอ้นี่ศึกษาไอ้นี่อืมเยียวยาก่อนไอ้ทำนองเนี่ย มันมันไม่ใช่ปั๊บให้แล้วจบเลยไม่ได้ต้องศึกษาต้องผ่านโน่นผ่านนี่แต่รับว่าจะต้องเร่งในการให้กันละกันนะจ๊ะ เออ <laughs> ไอ้เมื่อกี้เพราะดีนะเสียงโนราโนรีเมื่อกี้นะเดี๋ยวเขาฟังอีกรอบนะเธอ วันนี้ยังไม่กล้าพูดใต้พูดใต้กลายเป็นอีสานไปแล้วตรงเนี้ย อะไร อะไรพูดอะไร ฮะ รักจังหู้